เอาละฮะสวัสดีไทยเชื้อสายน้ำปั่นทุกท่านของกายเจิงแค่ผมกายสลัดและตอนนี้ก็อยู่ที่ VG88 ผมนี่พลหนึ่งใจดีของร้านผมค่ายนี่ผมมีโปรโมชั่นมากมายไว้รอสำหรับสมาชิกหน้าใหม่ผม add กันไปได้เลยผมหุยเอาเริ่มและตอนนี้เด็กผมนี่แม่สาวแมวขโมยผมนี่อยากโดนแมวขโมยช้อนที่หน้าผม <laughs> ของค่าย PG ผมเอาเรื่องไม่แนะนำให้ใครทำตามผมไม่ใช่ว่ามันเธอนะเพราะการทำสิ่งไม่ดีแต่เราก็เลยกันอยู่ว่าค่ายจะเป็นยังไงผมเพราะค่ายที่บุญอะไรก็ง่ายจัดก็บึ้มอยู่แล้วนั้น <laughs> เอาเรื่องไปผมที่ช่วงแรกก็หีบไปไปก่อนผม <laughs> นี่เท่าไหร่ดีครับนี่ไปร้อยไปก่อนนะผมชี้ไปผม10 ทีไปก่อนผมนี่ถือว่านำทางนำเลิกคุยเอาเรื่องมาค่ายไม่ต้องหัวผมกลับบ้านทีเดียวเป๋าหนักเป๋าตึงเป๋าชีเป๋าขาดรถตัดตังนั่นเอง <laughs> เอาอีกแล้วมาดิโบบามาดิโอ้โหเปิดมาบันเทิงผมอะไรครับเนี่ยแม่เจ้าโว้ยมาดิเรื่องงามยามดีแบบนี้ต้องขยับเบ็ดผม โบไป ยังไงโบเข้าไปอีกทีโอ้โหเดี๋ยวใครบินโลดีมีกำไรกลับไปนะครับเนี่ยดูสิโอ้ยเรื่อยๆมาเรียขาพาดจะพาดบ่าผมเมื่อย เปิดมากบันเทิงแล้วผม เอาอะไรครับเนี่ย2,950บายผมเลิกงามยามดีแบบนี้ชีวิตต้องพุ่งต้องบูลงคองเอาให้สุดแล้วจบที่วัดขึ้นเมนเผาเลยผมโอ้ยเบ็ด400เลยผม โอ้โหค่ายการันตีแบบนี้ผมแตกง่ายๆแบบนี้ต้องเอาให้ผม เอาให้สุดผมไม่สุดไม่ออกผมบอกเลยครับโอ้ยยังไงแยกลงนะโอ้ยแยกไปลงก็เราไปกอผม เอาหน่อยเอาหน่อย scatter มาแล้วเอ้ยโอ้ยแล้วก็จะมีไหนผม ไปผมเรื่อยๆเลี้ยงๆผมเอาขาพาดเตียงไปทีครับ อย่าไกลหน้าผากพอผม เอาหน่อยชี้แป๊บผมเพราะวันนี้ตั้งใจเอาให้สุดไม่สุดไม่ออกบอกเลย ไอ้ เอาหน่อยเอาหน่อยอยากกินลอดช่องสิงคโปร์ยังไง พอเลยน้อง เฮ้ยเล่นเกมตายไหนเนี่ยว่าจะวายผม เอาหน่อยเอาหน่อยโบกไปดิสวยดิโอ้ยมาดิคิงลงคิงลงโอ้โหแจ๋ผม นี่อีหนูมาอีกแล้วผมยังไงอีหนูมาโอ้โหไม่มีตัวจับผม เชียร์ป้าแป๊ะไปครับผมโอ้ยแต่ผมบอกผมค่ายนี้การันตีจากใจผมไม่มีค่ายไหนให้มากได้เท่าค่ายนี้แน่นอนผมดูสิโอ้ยหมุนยังไงก็มีกำไรครับแน่นอนโอ้ยกลับบ้านทีละเป๋าหนักเป๋าตึงเป๋าฉีกเป๋าขาดเรื่องตังค์นั่นเอง <laughs> เอาเลยผม <laughs> ทิ้งน้องหน่อยสวยโอ้โหสวยจะงานไปแล้วประชาช่วยก็เธอก็เอาผมยังไง ยังไงโบกไปดิสวยเดี๋ยวโอ้โหมาผม มาบ่อยๆไม่มีเบื่อแน่นอนผมค่ายนี่ครับโอ้โห แจ๋วผม อีก6,300เอาเรื่องที่ผมยังไงไปเรื่อยๆผมแบบนี้บุญด้วยนะคือผมบอกเลย <laughs> เซ็ตหยอดสู่ต่อไปทีผม เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ scatter มา3ตัวก่อนผมคุยเร็วๆรัวๆไปผมเดี๋ยวขึ้นไปแล้วพันโชว์ซะเลยนี่ เก่งอีกแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ขอชี้แบบไปมาก่อนผม เอาเรื่องไปผมเรื่อยๆผมชิวๆผม ยังไงโบ๊ะบะไปที่สวยดิโอ้ยมาแล้วผมยังไง สวยผมยังไงยังไงโบ๊ะบะไปโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดตะโกเอาแล้วผม scatter ลงมาผม10กลางหมุนฟรีผมเอาแล้ววันนี้มาสุดอีกหรือเปล่าไม่รู้ผมอยากกินแล้วว่าพอเลย100หม้อคิงลงหน่อย มาดิครับผมคุยเอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ขอแบบว่าช็อตเดียวรู้เหลืองไปทีผมเส้นยอสูต่อ2 6ใส่ใครมาได้ผมโอ้โหมาโจ้โว้ย ช็อตนี้รู้เหลืองแน่นอนผมสวยดิ เอลงหน่อยเอลงหน่อยโอ้โหเอเบลงก็ลงไปกองผม เอาหน่อยสวยเดี๋ยวโอ้โหโบ๊ะไปดิโอ้โหแม่เจ้าโว้ยวันนี้ได้กินพาโลเยดงลอยมอแล้วผมโอ้โห โบ๊ะก็ไปดิสวยผม ทิมไปทิมไปทิมไปแย่ไปผมโอ้โหจอดเดียวรู้เหลืองได้ผมแม่เจ้าโว้ยเลยครับเนี่ย รางวัลเมกะ16,000ผมโอ้โหยอดโลตอนนี้ก็24,000ผมดูสิ สวยจบกันงามพระเจ้าช่วยก็ทอดจนมานะครับเนี่ยโอ้โห24,000เข้ามาไม่กี่นาทีก็ดูสิโอ้โหเป็นไงผมก็บอกของค่ายนี่บุญอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มอยู่แล้วนอน เอาเรื่องของจริงผมโอ้ยโอเคผมขอฝากค่ายที่อ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะผมโอ้ยค่ายนี่ผมบอกผมเข้ามาทีไรก็มีกำไรแน่นอนนอนโอ้ยโอเคผมยังไงขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับและลืมกดไลค์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดต่อครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับ